เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Call of the Wild the Angler นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มมาไล่ทำภารกิจ tutorial นะครับตั้งแต่เริ่มแรกหลังจากสร้างตัวละครเสร็จนะครับ
Sophia Taylor, well, let me tell you, you've come to the now.
อันดับ แรกเราเดินมาที่ ท่าน้ำก่อน
First things first, simple cast. Keep those shoulders and hips square for me. Reel it in. Take your time, get used to it.
อันดับแรกเขาให้เราลองตีเบ็ดดูนะเราตีเบ็ดลงไปแล้วเสร็จปุ๊บกดคลิกซ้ายค้าง แล้วลองตีลงไปอีกรอบนะครับ แล้วเขาให้เราหมุนเข้าด้วยการกดชิปนะครับ กดชิปเพื่อเพิ่มความเร็วสูงสุดในการหมุนนะครับ
Now we're fishing for real.
เสร็จ ต่อไปเขาให้ตกปลาตัวแรกนะครับผมคลิกขวาเพื่อวัดปลานะรอปลากินนะครับ ปลากินมันจะขึ้นสไตร์ที่ทุ่นของเรานะ กด F เพื่อซูมเข้าไปดู คลิกขวาวัดแล้วก็หมุนล่อเข้ามา แค่นั้นง่ายๆ อันนี้ไงปลาตัวแรกตัวเท่านิ้วโป้งเลย กด Enter เพื่อปล่อยปลาครับผมแล้วก็เสร็จนะภารกิจนี้
Congratulations!
แล้วเขาให้เราไปตามจุดนะครับเราวิ่งไปตามจุดได้เลยเดินอัตโนมัติคือกด G กด G คือเดินอัตโนมัติกด Shift คือวิ่งนะครับวิ่งอัตโนมัติเหมือนกันเราต้องเดินชนจุดเหลืองด้วยนะ เพื่อจุดต่อไปจะได้เกิดมา จะวิ่งลัดก็ไม่ได้ด้วยเอา step by step ครับผม เอาชัดๆไปเลย
This right here is my pride and joy,
เผื่อผู้เล่นใหม่งงนะครับ
the Central Reserve Outpost.
เราจะทำ tutorial ภารกิจ
This ain't just any outpost.
แล้วก็ภารกิจ ของแม่ค้าได้ยาวจนถึงเวล
You'll find all the vessels here, tailor's back,
4 เลยนะครับพร้อม
a brand new shop run by my friend Sophia.
ของแถมมากมายนะเราต้องทำนะครับแนะนำให้ ทำนะ
Other than that, you guys for easy access to transportation, plus a flagpole for yourself.
ภารกิจพวกนี้แนะนำให้ทำนะครับเขาให้เราไปที่ร้านค้านะแล้วก็คุยกับ น้อง
Nice to put a fish to a face. While you're here, can I interest you in a bargain?
กด E เพื่อคุยกับน้อง เสร็จปุ๊บเขาให้กด Q นะครับกด Q เพื่อเปลี่ยนเหยื่อจาก bloodworm ให้เป็น minnow แล้วภารกิจก็เสร็จแล้วเขาให้เดินไปหลังร้านนะครับ140 เมตรวิ่งไปอันนี้แบบจับมือทำเลยนะ คนที่เป็นแล้วก็ไม่ต้องดูนะครับผม คนที่งงกับภารกิจ tutorial ก็มานั่งดูก่อนนะวิ่งมาท่าเรือครับผม เสร็จปุ๊บเขาให้ตกปลาด้วย minnow เหยื่อที่เราใส่เมื่อกี้นะครับหย่อนลงไปง่ายๆคลิกขวานะครับเพื่อทอยเบ็ดลงไปในน้ำไม่ต้องตีนะ คลิกขวาวัดเบ็ดแล้วหมุนลอกเข้ามาครับผม แค่นั้นเอง นี่ Black Crappie rank bronze นะครับกด Enter เพื่อปล่อยปลาภารกิจเสร็จ แล้วเขาให้เราไปอีกจุดหนึ่ง90 เมตรทางขวา ตกปลาครับเขาให้ตกปลาอีกรอบนึงแล้วกด XZ นะครับ X กับ Z เป็นการปรับเบรกนะ ปรับเบรกทีละ 5% นะครับ ปรับแบบ real time เลย แล้วเราได้ปลาก่อนแล้วเราค่อยปรับเบรกนะครับ ปลาตัวนี้น่าจะกำหนดมาให้ใหญ่ขึ้นหน่อยเพราะให้เราควบคุมเบรกนะครับ วัดเบ็ดแล้วก็หมุน ถ้าเบรกเป็นแบบนี้เราก็ปรับขึ้น 5% ปรับขึ้นอีก ถ้าแดงก็ลดลง ถ้าแดงอย่างนี้ก็ลดลงครับ ปรับขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่มีปรับตายตัวนะ ถ้ามันแดงเราก็ลด ถ้ามันขาวเราก็เพิ่มแค่นี้นะครับ เราต้องมองไอ้นี่ตลอดนะครับ อย่าให้มันแดงค้างนานๆนะครับ แดงแบบกระพริบอะนานๆ สามารถขาดได้เลย เสร็จปุ๊บเขาให้กด spacebar นะครับปึ๊บ นี่ไง กด spacebar ค้างไว้นะครับ จะเป็นการเอาปลาขึ้น ถ้าปลามีน้ำหนักประมาณนึงนะ กด enter เพื่อปล่อยปลาเหมือนเดิม โอเค tutorial ไปหาในอำเภอก็น่าจะเสร็จแล้วครับ tutorial ตอนนี้เวล1ใช่ไหมเวล1ครับผม ไปหาในอำเภอก็น่าจะเวลแตกเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ
Well, well, I take it you got my message. Welcome to the reserve.
อ๋อ ยังไม่เสร็จครับผมยังไม่
Oxeye daisies are the thorn in the side of sweet Mother Nature.
เสร็จ เราไปรับภารกิจที่บอร์ดครับผม
Hell.
นี่บอร์ดภารกิจ กดรับภารกิจ confirm เวลแตกแล้วเป็นเวล2อันนี้เป็นภารกิจ Tyler Tackle Academy นะครับ เป็นภารกิจของน้องร้านค้านี่นะครับ
Lovely afternoon for a fish.
Beginner Class 1 โอเคหลังจากเราเสร็จตรงนี้เราจะได้เหยื่อมานะครับ
You know where I am.
เขาจะให้เหยื่อมากี่ชิ้น อย่างละ20นี่3อย่าง แล้วก็ให้เอ็นม้วนใหม่มา โอเค ให้เราเข้าไปที่ตัวเบ็ดตรงนี้ กดนี่ เสร็จปุ๊บ กดที่เอ็นครับ แล้วเปลี่ยนเอ็นเป็น1กิโลซะ เป็นเอ็นขาว fluoro นะครับ แล้วก็ใส่ทุ่นไปใหม่ ใส่ตัวเบ็ดใหม่ ใส่เหยื่อเป็น minnow เหมือนเดิม แล้วเราก็ไปที่ location ที่เขาบอกนะครับ อันนี้คือภารกิจที่2นะครับ หลังจาก tutorial เสร็จไป เขาให้กด Q เพื่อเปลี่ยน minnow เป็น bloodworm เขาให้ตกปลาด้วย bloodworm ครับผมเราก็หย่อนไปเหมือนเดิม ภารกิจ Beginner Class 1 ถ้าเสร็จเนี่ยจะจบที่เลเวลประมาณเวล3เวล4ได้เลยนะครับ
Hey, Buckaroo, down on the range if you need me.
เราทำตามไป ก่อนเนาะ ช่วงแรก หรือจริงๆแล้วจะละทิ้งแล้วไม่ได้ทำตาม แล้วก็ไปฉีกไปเวลต่างหากก็ได้นะครับ ได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องทำ quest อย่างเดียวนะครับ เราค่อยมาเก็บทีหลังได้นะ quest พวกนี้Yellow Perch เสร็จปุ๊บเขาให้เราหัดปรับระดับความสูงต่ำของทุ่นนะครับ ด้วยการหมุนเมาส์กลางนะอันตอนนี้มันทุ่น 0.2 คือทุ่น 20 เซนใช่ไหมเราเลื่อนลงมา เห็นไหมเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เสร็จ แล้วก็เลื่อนลงต่ำๆเสร็จเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเสร็จเลย แล้วต่อไปเขาก็ให้ตกปลาด้วยคันนี้แหละ ให้ได้1ตัว Black Crappie Silver ภารกิจก็เป็นเสร็จครับเป็นคลาสต่อไปเป็น beginner class 2ใช่ไหมเอ่ยเป็น beginner 1เหมือนเดิมนั่นแหละ ให้ตกปลาอีก5ตัวครับตกที่เดิมไปเลย ใช้ทุกอย่างเหมือนเดิม bloodworm อีก5ตัวนะครับ นี่คือตัวสุดท้ายครับผมมาแล้วหลังจากตกปลา5ตัวนะครับภารกิจก็จะต้องเดินไปต่อ Black Crappie อีกแล้ว เสร็จแล้วอันนี้5ตัว แล้วก็ให้เราไปที่กระดานบอร์ดนะครับเพื่อไปรับภารกิจแน่ๆมาถึงกระดานบอร์ดก็เวล3เลย แล้วสิ่งที่ได้ก็เยอะแยะได้ทั้งคันได้ทั้งรอกนะครับคอยรับภารกิจแล้วก็รับไปเลยอันสีฟ้ารับให้หมด รับไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยทำทีหลังก็ได้นะรับไว้ก่อน จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ตามสะดวกนะครับ เสร็จปุ๊บเขาให้กด I เพื่อประกอบเบ็ดขึ้นมา1คัน เบ็ดที่เขาให้มาคันใหม่นะครับเป็น Max Line 2กิโล แล้วก็รอก Max Drag 2กิโลแล้วก็ N 2กิโลนะครับเป็นเซต2กิโลใส่ทุ่นใหม่ ที่เขาให้มาใส่เบ็ดเบอร์9ใส่เหยื่อ minnow เสร็จแล้วโอเคประกอบเบ็ดอะไรเสร็จแล้วนะครับเป็น beginner class 2นะครับเขาให้ไปตำแหน่งที่เขา mark นะครับ1กิโลกิโล5นะครับเรามาเบิกรถตรงนี้นะครับเบิกรถฟรีตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ขึ้นรถไปกด E ครั้งกด V เพื่อเปลี่ยนมุมมองนะครับมีมุมมองบุคคลที่3อยู่ขับไปจุดนู้นที่เขาแนะนำนะครับเปิดแมปดูก่อนก็ได้ประมาณไหนนี่นะครับ เราไปตามเส้นหลักเลย เขาให้ใช้เบ็ดเบอร์10นะครับกับคันใหม่ที่เราไอ้นั่นมาประกอบมากดไปที่ล็อตครับ ใส่เบ็ดเบอร์10ปุ๊บใส่เหยื่อ minnow ง่ายดีเราให้ตกปลาให้ได้ตัวเราตกบนนี้เลยได้ไหม มาแล้วครับมาไวมาก เป็น largemouth bass หรือ smallmouth bass รอวัดครับผม วัดแล้วหมุนแค่นั้นเอง ง่ายๆอ่ะเป็น smallmouth bass 5ขีด6ขีด เสร็จแล้วคราวนี้เขาให้เบ็ดเราเป็นเบ็ดเบอร์7มาแล้วก็ให้เหยื่อแล้วก็อะไรเยอะแยะมากมายข้าวโพดตัวเบ็ดด้วย เราก็ใส่เบ็ดเบอร์7ที่เขาให้มานะครับ มาแล้วมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นสเตอร์เจียนหรือปลาดุก burbot ผมว่าสเตอร์เจียนมากกว่า เตรียมวัดครับผม วัดแล้วหมุน โอเคได้เป็น shovelnose sturgeon นะครับอาจจะอ่านผิดนะขออภัยด้วย1กิโล3ขีด แล้วก็ให้ตกปลา5ตัวนะครับตรงไหนก็ได้เหยื่ออะไรก็ได้ แล้วตัวสุดท้าย 5 ตัวนะครับ แล้วให้กลับไปที่บอร์ด กด M นะครับ เราสามารถ fast travel กลับมาได้เลย ถ้ามีคนอยู่แล้วก็อย่าไปคลิกโดนคนละกัน คลิกตรงบ้าน คลิกซ้ายตรงบ้านนะครับ แล้วก็กด fast travel มา เย้เวล5แล้ว อันนี้คือภารกิจทั้ง Tutorial แล้วก็ Beginner Class 1 และ Class 2 นะครับ เสร็จเพียงเท่านี้นะ แล้วก็เราจะจบที่ประมาณเวล5ซึ่งเราสามารถรับภารกิจทำต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้คือ น่าจะเป็น Academy Class 3 นะครับ Academy อ๋อ Advanced Class ครับ เป็นคลาสสุดท้าย คลาสสูงสุด ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการไล่ทำภารกิจในช่วงแรกนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Advanced Class นะครับผม น่าจะเป็นการตีเหยื่อปลอมแล้วด้วยเหยื่อ spinner นะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนครับผม